สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับ เรามาไลฟ์รายการ Overview กันนะครับ แล้วตอนนี้ผู้ชุมนุมนะครับ กลุ่มเยาวชนปลดแอกนัดหมายกันอย่างฉุกละหุกนะครับ เราลาบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ แล้วก็ชุมนุมกันแน่นแล้ว ตอนนี้เราลาหกโมงนะครับ ผู้ชุมนุมมีการเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ชัยเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการเคลื่อนขบวนไปที่ ที่ไหนยังไม่มีใครทราบนะครับ ยังไม่มีใครทราบเพราะไม่มีการชุมนุมที่ไม่มีแกนนำนะครับ รู้แต่ว่าเป็นการชุมนุมซึ่งมีที่แยกพญาไทนะครับ นะครับ เป็นการชุมนุมซึ่งกำลังจะเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปที่แยกพญาไทนะครับ แล้วประชาชนก็คับคั่งแน่นขนาดถนนถูกปิดไปแล้วโดยปริยายเช่นเดียวกับที่เป็นมาตลอดหลายวันในช่วงที่ผ่านมานะครับ มีเสียงเกิดขึ้นของผู้ชุมนุมนะครับนะครับ มีเสียงบีบแตรให้กำลังใจผู้ชุมนุมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในที่ชุมนุมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในที่ชุมนุมกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในที่ชุมนุมกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นนักเรียนเกือบหมดนะครับ เป็นเด็กนักเรียนเกือบหมดเป็นนักศึกษาเกือบหมดนะครับพญาไทตอนนี้ ปิดเรียบแล้วโดยสภาพ เอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสภาพโดยปริยายนะครับ ตอนนี้ประชาชนก็แน่นขนาดนะครับ แล้วก็ประชาชนสองข้างทางนะครับ ก็สังเกตการการชุมนุมนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปผู้ชุมนุมนะครับ ไม่มีบรรยากาศของการแสดงความไม่พอใจแต่อย่างใดนะครับ มีรถพยาบาลผ่านมานะครับ มีรถพยาบาลผ่านมาอยู่นะครับ ตอนนี้มีรถพยาบาลผ่านมานะครับ ผู้ชุมนุมก็หลีกทางให้รถพยาบาลอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างที่เป็นมาตลอดนะครับ มีเสียงตะโกนให้พลเอกประยุทธ์ออกไปดังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การชุมนุมวันนี้ไม่มีแกนนำนะครับ และไม่มีเวทีปราศัยผู้ชุมนุมจัดการชุมนุมกันเองนะครับ สวัสดีครับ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  นะครับ มีเสียงตะโกน ออกไปคือกล้องขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณปากซอยรางน้ำแล้วก็ผู้ชุมนุมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ มีการชูสัญลักษณ์สามนิ้วกันอย่างแน่นขนาดนะครับ ขณะที่ประชาชนสองข้างทางนะครับ ก็ มีท่าทีของการสนับสนุนแล้วก็สังเกตการเราให้กำลังใจผู้ชุมนุมนะครับ ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นสัญญาณว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ในกรุงเทพนั้น สนับสนุนการชุมนุมของนักศึกษาสนับสนุนการชุมนุมของนักเรียนแล้วนะครับ จนแม้กระทั่งเรื่องการชุมนุมซึ่งทำให้เกิดการจราจรที่ติดขัดนั้นกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าไม่ใช่เรื่องที่รัฐบาลจะฉวยโอกาสมาโจมตีผู้ชุมนุมซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณซอยรางน้ำนะครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่บริเวณปากซอยรางน้ำจะเห็นว่าประชาชนแน่นขนาดนะครับ บริเวณหน้าซอยรางน้ำนะครับมีประชาชนสังเกตการผู้ชุมนุมอย่างแน่นขนาดและผู้ชุมนุมในวันนี้นะครับส่วนใหญ่ย้ำว่ายังคงเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นส่วนใหญ่อยู่นะครับ ครับเป็นชุดนักเรียนมาค่อนข้างมากนะครับบางคนก็เป็น ชุดนักเรียนแล้วมีการผูกโบสีขาวนะครับมีการตะโกนให้ประยุทธ์ออกไปนะครับ
พี่น้องที่อยู่ฟุตบาทนะครับสามารถไปร่วมขบวนมวลชนของเราเพื่อเดินไปทำเนียบรัฐบาลได้นะครับ
ข้าง ข้างทางนะครับก็ยังมีการขายของเป็นปกตินะครับ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศในการชุมนุมตอนนี้นะครับซึ่งประชาชนแน่นขนาดจริงๆนะครับแล้วย้ำว่าเป็นการนัดหมายอย่างฉุกละหุกไม่มีแกนนำแล้วนะครับรัฐบาลไม่ต้องไปจับฟอร์ดทัดเทพไม่ต้องไปจับใครนะครับเพราะว่า ไม่มีแกนนำอะไรเลยนะครับประชาชนมาเดินขบวนกันเองเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีแกนนำคุณกล่าวหาว่าประชาชนผิดไม่ได้เพราะว่าทุกคนมากันเองประชาชนมีสิทธิ์ใช้ถนนได้นะครับ ก็มีการมาเดินขบวนกันนะครับ
เพื่อนๆระวังรถด้วยนะครับ
ตอนนี้ข้างหน้าของเรานะครับผู้ชุมนุมก็ผู้ที่เดินขบวนก็เป็น <laughs> นักเรียนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวเล็กกว่าผมทั้งนั้นเลยนะครับส่วนใหญ่ก็
กันมาได้เลยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ นะครับน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงมัธยมปลายนะครับอย่างที่เป็นมาตลอดนะครับตอนนี้เรามาถึงนะครับ บริเวณที่อีกสักสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยเมตรเนี่ยน่าจะถึงแยกพญาไทแล้วนะครับแล้วก็ผู้ชุมนุมนะครับ มีการประกาศให้เลี้ยวขวานะครับถึงแยกพญาไทแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาจะไปไหนยังไม่มีใครทราบนะครับและถึงทราบก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะพูดจนกว่าเขาจะมีการประกาศกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการเลี้ยวขวานะครับนี่คือสิ่งที่เรารู้เท่านี้นะครับตอนนี้ผู้ชุมนุมแน่นขนาดถนนพญาไทไปเรียบร้อยแล้วโดยปริยายนะครับถึงแม้จะเป็นการชุมนุมที่ไม่มีการนำอะไรเลยก็ตามนะครับ โอเค ผู้ชุมนุมก็มีการตะโกนนะครับแสดงความคิดถึงพลเอกประยุทธ์ทุกวันนะครับ นะครับมีการตะโกน I hear too นะครับ ครับนั่นก็คือเสียงของผู้ชุมนุมนะครับ วันนี้นะครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการไล่พลเอกประยุทธ์ที่ ผุดขึ้นทั่วประเทศไทยนะครับจะเรียกว่าเป็นปฏิบัติการดาวกระจายจะเรียกว่าเป็นปฏิบัติการไล่ประยุทธ์จะเรียกว่าเป็นปฏิบัติการอะไรก็ตามแต่แต่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้นั้นคือ พลังนะครับที่เป็นพลังบริสุทธิ์และเป็นพลังซึ่งต้องการให้ประเทศนี้มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากความต้องการของประชาชนนะครับรัฐบาลหยุดคุกคามประชาชนนะครับหรือแม้กระทั่งวันนี้นะครับข้อเรียกร้องอีกสองข้อสามข้อซึ่งกลุ่มหลายกลุ่มเรียกร้องนะครับคล้ายๆกันนะครับ ขอบคุณครับนะครับ หลายๆ กลุ่มเรียกร้องร่วมกันนะครับ นั่นคือให้มีการปล่อยนักศึกษาประชาชนที่ถูกจับกลุ่มนะครับ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองที่มีการเรียกร้องกันมากขึ้นเรื่อยๆ คือขอให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นมีการยกเลิกพรกสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือว่าการประกาศว่ากรุงเทพมหานครเป็นเขตสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงนะครับ นั่นคือข้อเรียกร้องข้อที่สองนะครับ ตอนนี้จำนวนนักเรียนมากขึ้นเรื่อยๆ เรากำลังใกล้แยกพญาไทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ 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 ก็เป็นเสียง เสียงประชาชนนะครับ ที่ปรบมือนะครับ วันนี้ก็มีปฏิปฏิบัติการหลายต่อหลายเรื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โดน ยังไม่ไปแต่โดนหมายเรียกแล้ว พี่รู้จักโรลอนดอนไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ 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 ผู้ชุมนุมก็ตะโกนไว้ทีวีเรากำลังเดินไปยังบริเวณสี่แยกพญาไทนะครับ ซึ่งก็ต้องย้ำนะครับว่าในการชุมนุมเกิดขึ้นตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีการประกาศไว้นะครับ ว่าจะมีการชุมนุมหากไม่มีการปลดปล่อยประชาชนนะครับ มีเสียงปรบมือให้กับไวทีวีครั้งนึงนะ นะครับเสียงประชาชนปรบมือกันกึกก้องนะครับ ก็ตั้งแต่บริเวณรางน้ำนะครับ จนถึงแยกพญาไทนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณสี่แยกพญาไทนะครับซึ่งประชาชนแน่นขนาดนะครับเมื่อกี้มีการบอกให้เดินกลับไปที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ตอนนี้ผู้ชุมนุมนะครับประกาศให้เดินต่อไปนะครับแล้วก็ย้ำนะครับว่าผู้ชุมนุมส่วนใหญ่นะครับเป็นเยาวชนเป็นคนรุ่นใหม่และจำนวนมากนั้นเรียนเสร็จก็มาชุมนุมนะครับในบรรยากาศแบบนี้นะครับขอบคุณมากนะครับมีผู้ชุมนุมถูป้าย Save Voice ที วี เกิดขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายต่อหลายเรื่องซึ่งน่าจับตานะครับตอนหกโมงนั้นพลเอกประยุทธ์มีการแถลงด่วนนะครับซึ่ง ยังไม่แน่ชัดนะครับเนื่องจากอยู่ในที่ชุมนุมนะครับว่าพลเอกประยุทธ์แถลงเรื่องอะไรนะครับแต่ก็น่าจะเป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การชุมนุมนะครับซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าการชุมนุมนั้นเป็นการชุมนุมในสถานการณ์ที่ม็อบไล่ประยุทธ์ผุดทั่วไทยนะครับและปฏิบัติการดาวกระจายของประชาชนนั้นเกิดขึ้นแน่นขนาดต่อให้ไม่มีแกนนำก็ตามนะครับเป็นระยะเวลาวันนี้นะครับคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ เมื่อเจ็ดวันที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นเวลาที่ประชาชนเริ่มยึดพื้นที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลกันได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับตอนนี้ขบวนอยู่ที่ บริเวณแยกพญาไทนะครับแต่ยังไม่มีการประกาศชัดเจนนะครับว่าการชุมนุมจะเดินหน้าต่อไปยังไงนะครับในบรรยากาศทางการเมืองนั้นมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายต่อหลายเรื่องซึ่งแสดงให้เห็นว่า รัฐบาลประยุทธ์นั้นน่าจะเผชิญภาวะขาลงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่รัฐบาลจำเป็นจะต้องทำเรื่องซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมให้ทำ
โทนทีมค่ะ สัญญาณหลุด พูดเลยนะคะ พูดดังๆเลย
ไม่ว่าจะเป็น การ สภาสมัยวิสามัญนะครับหรือว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งถือว่าเป็นสองประเด็นใหญ่ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นฝ่ายประชาชนฝ่ายนักศึกษาฝ่ายเยาวชนนั้นเขาเรียกร้องนะครับให้มีการเปิดสภาวิสามัญถกปัญหาวิกฤตชาติซึ่งฝั่งรัฐบาลนั้นก็ขัดขวางนะครับขณะเดียวกันเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นฝั่งรัฐบาลก็สกัดขัดขวางนะครับแต่ว่าพอประชาชนรวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆในสุดรัฐบาลยอมให้มีการเปิดประชาเปิดสภาสมัยวิสามัญนะครับส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นท่าทีของพลเอกประยุทธ์หรือของรัฐบาลนั้นยังคงเตะถ่วงขัดขวางต่อไปสสชัยวุฒิพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นคนสำคัญของพลเอกประวิตรนั้น นะครับซึ่งเป็นคนสำคัญของพลเอกประวิตรนั้นมีการประกาศนะครับว่ายังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะแก้รัฐธรรมนูญตามที่ประชาชนต้องการหรือไม่นะครับผู้ชุมนุมมีการตะโกนขอหมวกหน่อยนะครับ ซึ่งแสดงถึงความต้องการจะปกป้องตัวเองนะครับจากการถูกทำร้ายโดยเจ้าหน้าที่รัฐนะครับมีการตะโกนบน บี ที เอส ให้ประชาชนลงมานะครับมีการตะโกนให้คนที่อยู่บนรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงมาช่วยช่วยกันนะครับตอนนี้หัวขบวนไปอยู่ที่บริเวณ แยกราชเทวีแล้วนะครับส่วนหางขบวนอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยเพราะฉะนั้นยิ่งเดินไปข้างหน้าประชาชนยิ่งแน่นขนาดมากขึ้นเรื่อยๆเราไม่เคยเห็นการชุมนุมแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยนะครับที่ผู้ชุมนุมนัดอย่างรวดเร็วไม่มีแกนนำไม่มีเวทีปราศัยไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแต่รองเท้าผ้าใบมีแต่เสื้อนักเรียนมีแต่กระโปรงมีแต่การนัดหมายอย่างฉุกละหุกแล้วมาชุมนุมกันแน่นขนาดขนาดนี้มันเป็นคำถามว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะบริหารประชาชนอย่างไรนะครับในเวลาที่เห็นแล้วว่าการจับกุมแกนนำนั้นล้มเหลวในการสกัดการชุมนุมนะครับในเวลาที่เห็นแล้วว่าต่อให้มีการจับเพนกวินไปจับไผ่ดาวดินไปนะครับจับรุ้งปนัสยาไปการชุมนุมเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องและกลายเป็นการชุมนุมที่ไม่ต่างอะไรกับการที่มีแกนนำเลยนะครับถ้ารัฐบาลยังไม่ฟังเสียงประชาชนนะครับสถานการณ์การเมืองเป็นสัญญาณที่น่าเป็นห่วงหลายต่อหลายเรื่องนะครับเพราะในสุดแล้วนี้สิ่งที่คนเหล่านี้ต้องการจริงๆก็คือความต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยนะครับความต้องการให้ประเทศไทยมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับตอนนี้ข้างๆผมจำนวนเกือบจะร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเด็กนักเรียนผูกโบสีขาวเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับตอนนี้เป็นเด็กนักเรียนเกือบหมดแล้วนะครับ หลบหลบรถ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  หลบรถหลบรถหลบรถนะครับมีการให้หลบรถนะครับผู้ชุมนุมเคลื่อนจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปไม่มีแกนนำนะครับและกำลังจะเคลื่อนไปถนนราชเทวีนะครับยังไม่มีใครรู้ว่าสภาพที่เกิดขึ้นในเวลานี้พลเอกประยุทธ์จะยอมถอยหรือไม่ถ้าพลเอกประยุทธ์ยอมลาออกประเทศมีโอกาสเดินหน้าแต่สัญญาณทางการเมืองที่อันตรายคือรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์นั้นเริ่มมีสัญญาณของการจะไม่ลาออกมากขึ้นเรื่อยๆและมีสัญญาณของการใช้ม็อบชนม็อบนะครับรัฐมนตรีบางคนเริ่มปลุกม็อบชนม็อบแล้วคำถามคือประเทศไทยเราควรจะอยู่ในหล่มของความขัดแย้งที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไปด้วยการให้รัฐมนตรีตั้งม็อบชนม็อบมาชนกับประชาชนซึ่งทั้งหมดเป็นเจ้าของประเทศหรือไม่นะครับอนาคตของประเทศณเวลานี้มีอยู่แค่สองทางทางที่หนึ่งคือแสงสว่างคืนประเทศกับประชาชนส่วนทางที่สองคือเส้นทางที่มืดมิดนั่นคือรัฐบาลอยู่เรื่องเบื้องหลังการจัดม็อบชนม็อบมาทำลายประชาชนนะครับยังไม่มีใครรู้ประเทศนี้จบยังไง
สิงห์คอร์ปอเรชั่น